ยาก ให้เบิ่งแตาห้อยมันกัดหัว
ห่างต่อเลยครับผมพี่น้อง
ให้ไหมพี่ดูเข้าไหม
บ่เป็นพ่นปวกครับ ประวัติศาสตร์ ตั้งอยู่กับพื้นเลยครับ
พอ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 บินบินบิน
เหมือนกับโพนปวก
ถ้าหลังมันออก
ใหญ่แห้งครับผมใหญ่แห้ง
บ่แม่นบินซื้อ
คัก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  บักคัก
ใช่ได้แน่ไป
บักคัก
เออ
อาการกับทีมงานครับผม
สวัสดีครับ
กับทีมงาน ฟุกเลยครับผมพี่น้องมันนี่ฟุกบักย่างคักเลย
เอาคือกล่องใส่ให้
นั่งก็ได้แม่น เพราะว่าเขาว่าอยากไปตีข้างมัน มันบินออกมามัน
นะมันมันไต่ไปทางพุ่นแล้ว มันกำลังยางไป
แล้วเฝ้าขึ้นมาเดียว เบิ่งไว้เด้อ แม่นมาจะตีแห้งพอ
มันเป็นคล้ายๆโพนเลย
แม่นครับ โอ้บินนี่คือเลย
โอ้เสือเพิ่งอ้อมโตมันเลย ก็สิเงียบแล้วก็สิเงียบแล้ว เริ่มเงียบแล้ว ใส่แอลกอฮอล์อุดครับผมพี่น้องแอลกอฮอล์อุดเอา เริ่มเงียบแล้วเริ่มเงียบแล้ว
ไปถ่ายทางน้ำพอด้วยเอ
ชัดเลยเอ๋มาทางนี้เอ๋ชัดเลย
เอาน้ำมันไปน้ำคือน้ำมันไป
อย่างชัดเลยทางนี้ แต่ว่ามีแม่แม่หนึ่งมันยางอยู่นี่
เดี๋ยวครับ
นี่มันอยู่ทางพี่
ทางไหน
พี่ทางพี่
ไม่ยากพี่บ่
ยางอยู่ห่างมันแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจัดการให้ เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวพากันย่างเข้าไปครับ
อ๋อ
อยู่นี่แหละ
มันจะออกมาแล้ว
นั่นนะปล่อยหน่อยไว้
มันก็ประกล้าออกมา
มามา มาแล้วมาแล้ว
เพียสองเนี่ย
อุ้ยอุ้ย นั่นนะพ่อพ่อจับ
โอ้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 
ถอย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 
โอ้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 ย แต่ยังไงมันอย่างโกยโกยอยู่เลย
โอ้ องค์แดง
องค์แดง
องค์น้อย
<laughs> จับองค์ องค์ไอ้ตุ่มใส่น้ำห้องเนาะสมัยก่อนเนาะ ซ้ำเลยล่ะใส่ตุ่มใส่น้ำเลย เงียบแล้วเงียบแล้ว นี่เอ๊ะเอ๊ะจัดการมีเอ๊ะ เงียบแล้วเงียบแล้ว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วไปแล้ว
คือจังมันเงียบแล้วเนาะ
เงียบแล้วครับ
กำลังเริ่ม กำลังเริ่ม เงียบชิบเลยป่ะ พี่น้องเลย เมาแอลกอฮอล์
ไป
เมาหล่อ เพราะว่าไอ้เอาง่ายกว่าห้างอยู่ถึงเฮียน
มันบ่ออกเด้
มันบินมาอยู่เด้
ตัวหมวกดิ
เอาน้ำมันมาอีกเย
ว่า เห็นวะ
เห็นอยู่ถึงหัว
อัน
นี่นี่มันบินอยู่นี่ตอมแตก นอนไหม อันตรายอันตราย สำคัญตอกสิว
เอาให้มันเงียบไป
มันบ่ได้คัน
คอนตอก มันยังยังตีงอยู่อีก เอาน้ำมันใส่อีกน้ำมันใส่อีกน้ำมันใส่อีกน้ำมัน
หยอดใส่อันอันอันเอียงก่อน ใส่ทิชชู่
เนี่ย
บุญหางมัน
ปื๊ด
เนี่ยปึ้งปึ้งอยู่ข้างนอกกันปึ้งปึ้ง
เอท่ายไหม เอท่ายไหม
ปึ้งปึ้งอยู่ข้างนอกกัน วิธีครับผมดูวิธี
เฮ้ยหมดแล้วไอ้เปิ้ล
ยองเบิดเลยบักลายไม่ที่ทูบ หน่อยเอ้ยน้อย
เอาแบบพิธีพิถันเอางามๆเลยครับผม
นี่
โอ้ยว่าแม่นโพน
เอานี่เหลือซ้ำนี่
<laughs> เหมือนโพนเลย จอมปลวกคักๆนะครับผมพี่น้อง
เอาน้ำมันใส่อีกเอาน้ำมันใส่ของมึงนี่
คัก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 
ใส่หนาๆเลยพ่อพ่อยับ
บังทิวทัศน์ อันนี้กระดาษทิชชู่ข้างล่างนะ
บ่ครับมันหยิบเตียงเขา ไว้ก่อน
โมเมนต์ต่อว่าจอมต่อว่านั่น
เอา
นี่สิว่าต่อเด้อ
เอามาล้างพี่ เนี่ยชุ่มไป
เงียบชิบ
ค่อยๆจับสิ
โอ้ยสอนแกไว้น้ำเวลา
บ่แม่นสวนดอกย่าน
เนี่ยปึ้งปึ้งตัวหนึ่งไตอยู่พี่
ได้
นั่นนะ
ได้
นี่กำลังขึ้นไปเห็นมัน
อุ้ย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 หลุดมือ
บินแล้ว
ครับ
มันมันห่างใหญ่แมวในทุ่งมาผีเนาะ
อ้างไงเหลวนะ
เป่าฮะต้องเป่าบ่
เบิ่งในแขนเอาเสียวแขนสุดแขน
สุดเขียนเลย
สุดแขน
สาธุ
ซ้ำกระบุง ผู้ใดหูจักกระบุง
โอ้ยแนวอันสอนปลานะ
บ่แม่นกระบุงหาบเขาสมัยก่อนนี่
โอ้ ว่าหยัง
เด็กน้อยรุ่นนี้บ่เกิดว่าท่านกระบุง กระบุงกระตาหาบคูสมัยก่อนหาบคูเด้ กระบุงไปใส่เขาหาบเขาไปสีไปตำ
เขาได้จะแกปีนแล้วพอกันมากันนี่
กระบุงกระบุงกระบุงมื่นเกิน
มันได้แก่อยู่นี่ได้แหละ
แกนี่แล้ว ปอดพอมึงเอ๋ได้ได้
โอ้โหได้ได้ได้ภาพสวยภาพสวย
เอ๋ เอาภาพสวยด้วยเอากดเอาภาพมันถ่าย
นี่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 เอาเนี่ยเอา
ถ่ายภาพมันถ่ายภาพมัน
นี่มัน
ถ่ายภาพกดเอาถ่ายภาพเร็ว
เอาเด้อ
มาทางพี่มึงมาทางพี่ดิมึงใส่มันได้ดูเร็วเร็ว
เอาทางหน้าเอาทางหน้า
เด้อหนึ่งสองสาม
เอาเร็วเร็ว
ในลายภาพแล้ว
อ่า
มาน้ำมันไหม
เอา
คอยแกเอา โอ้ยงามแฮงเด้อครับผมพี่น้อง
เติมมันก่อนพอ
<laughs> มันซ้ำพูนมันเด้ครับโมเมนต์ธรรมดาเนี่ย ไม่ธรรมดานะโอ้ยเสียดายกล่องหนาบ่มีบ่มีแฟลช กล่องหนาเขาบ่เฮ็ดแฟลชมาเนาะ
พอดีได้เมาหลายรอบ
แม่น เอาแบบมีศีลครับผมพี่น้อง สำรวจมึงดีๆเด้อเงียบแท้บ่ คันบ่เงียบมันก็จอได้หลายหม่องเนาะ
แม่นครับ
ประวัติศาสตร์เลยครับผมเนาะ จำกระบุง
ดีแล้วครับ
เอาเข้ากระบุงบ่ได้
ตั้งแต่เคยมานะไอ้ปึ่งนี่ห้างนี่
แม่นบ่
ใหญ่สุดแล้ว
ใหญ่สุดเลยติ โอ้ ห้างห้างที่ว่าเขาบ่ให้เอาอยู่ขอนแก่นนั่นก็คักเด้ในปึ้ง
อุ้ย อันนี้มันอ้าออกว่าหั่นนี่
ปึ้งปึ้งนี่ตัวนึงไต่อยู่ทางใต้
ขนาดมองห้อยมันแตกนะมันอ้าออก
อันที่ว่าอยู่บ้านเขาอ่ะนะ
นะ
อยู่บ้านที่ว่า
บ้านน้องบง
แม่นอยู่อยู่ที่ว่ามันอยู่ทั้งหลุมมันทั้งหนองเขาไหม
นี่ว่าสำสำนี่เอ
บัว
นั่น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 สำเร็จที่มีนะ
อืม
เริ่มบอกแล้ว
เอารถพ่อผมมา
เมียนเมียนเมียน
เอาไหมถุงมือไว้ผมถุงมือใครนี่ ถอดมา เจอกู
เชื่อกูดิ แผนสองกูดิ
เหม็นกว่านั้นยิง กอดใส่เลย
โอ้นี่มาหั่งโอ้บักใหญ่เด้ครับ
ป๊อดหลายถาด้
เอ ยโอ้ยแม่แม่ยังบ้านอันนั้นอยู่เพิ่ง
โอ้โอ้
ถ้ามีละถ้ามีละ
แม่นบ่
จัดการจัดการ
ป๊อดเท่า
ป๊าดพี่น้อง
เอาเอาฝั่งนี้เลย
โอ้โห บ่เคยเด้อแบบนี้บ่เคยเด้อ พี่น้องครับ
ขอน้ำมันแต่ก่อน
พี่น้องครับ เอาไม่เอาเอาให้มันออกมันออก
อ๋อครับผม
ถุงถุง เอาถุงมาที่ตีออก ให้
ง่ายง่ายง่ายหั่งไปเลย
ครับ
ป๊าดที่โทพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับผม
เอาเถื่อ
เห็นนะ มันบินบ่ได้แม่นบ่
มีบ่ได้โอ้ยสีห่างแล้ว
บินบ่ได้ อ๋อบ่ห่างหรอกมันเต็มอยู่ เอาไม้เอาไม้เอาไม้เสียบค้อนออกไปเลย
ไปยังบอก
ไม้ใหญ่ๆนี่
ได้อยู่ครับ
โอ้เถอะ มาปึ้งปึ้งปึ้งเอาไม้นี่ปึ้ง
เดี๋ยวบอกไปถือไปเลี้ยงกับเบิดตัว
เออเอาทั้งนั้นเอาทั้งนั้น
เดี๋ยวผมไป
อยู่เอาไปมองปูนเนาะ
เอาไปครับ
หัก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 เออ
บ่ต้องออกไปพูน
เอาปลาหยาเอาปลาหยา พี่น้องเอ้ยไปไปไปรู้เบิ่งของบ่
เดี๋ยวเอาถุงไปเอา
ลืมของไหม
เอาเนี่ย
เห็นหุงบ่
เรื่อยๆเรื่อยๆอย่าไป
ไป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  ขอย่างก่อนบ่
ไปมอง มองยาข้าง พอกัน
ทุลักทุเล โอ้ยพี่น้องเลย ทุลักทุเล
น้ำมันอยู่ไสล่ะบัดนี้
นี่นี่หนีบอยู่นี่
เอาไปน้ำมันน่ะ
ไปย่างออกไปย่างไปคุณ
คือเอาห้างมันไหมเอาใส่ถุงไง
บ่เอื้อ
บ่มีบ่มี
คือเอาเผายัดใส่ถุง
มันบ่มีลูก
นี่ แต่ทางเขาออกมาว่างั้นเนาะ เขามาทางไหนวะ
อย่าบอกอย่าบอกไป
มันทางนี้บ่
เอาเกียร์ไฟวะ
บอกว่าเสียงเลย
เออแม่นแม่นแม่นทางนี้ละ
เดี๋ยวควายจะเผาไปเอาอยู่ป้าควายนี่ละ
เออแจ๋ว ให้เด้อบัดนี้ โอ้ย ทุลักทุเล
เอามันไปเผาเห็ดแบบว่า
ใส่ละห้างใส่ละห้างมัน
นั่นนั่นนั่นข้างหลังมันไปเผาอยู่หมองเขาอยู่ ผมผมอยู่น่ะ นี่ไปเบิ่งกันไหม ปัดออกยังไงก็ว่าตัวมันเมาอยู่ไหมมาปัดซอยกูนี่
โอ้ข่อยย่านว่ะข่อยเห็นหั่ง
แม่มันยังยางอยู่
นี่ครับมันเมาแล้ว
มันเมาแล้ว เฮาย้ายไปเรื่อยๆบ่
เนี่ย แยกไปเรื่อยๆรู้แต่มันเป็นตัวใหญ่แล้ว ตัวเถาแล้วอยู่เป็นปีแล้ว
โอ้ยบ่ไหวแล้วเนาะเฮาย้ายไป จักสิเฒ่าส่ำใดแล้ว โอ้มันคือสิเซลฟี่นำบ่ได้แล้วเด้อป่านนี้ <laughs> ไปย้าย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  ย้ายไปย้ายไป มีน้ำตัวนี้ นี่จากน้ำหนึ่งเฮา
อีปวกที่ละตัวนี่แหละ ใบแม่นั่นกี่ละงาม
บ้านออกมาแล้ว บ่มีไม้พอได้ถือบ่ หวนมัน โอ้ยใหญ่บ้านหลังใหญ่เลย <laughs> เบิ่ง เมื่อสมังเบียดมันจับต่อ ยิบต่อเด้ อ่ายิบไปตอนมันเมา
หัวแม่เอ้ยพ่อลงช่วงคลิปตอนนี้ผมก็เนี่ยตอนท่านไอตัดท่านเอง
เออ
แบกแล้วบ้านี่ ถุงเขาใส่ได้บ่ ลองมึงดู
เขาว่าได้
โคตรใหญ่เลยว่ะจังสิ
มันเขา มันเขาเขาว่าได้
เดี๋ยวเธอจะถ่าย
ไปดัง
เดี๋ยวไปถ่ายก็ได้หรอก
ไปย่างไปอีกย่างไปอีก
มาถุงมาแกได้คือเขาผมเฮ็ดได้เบิ่ง
เดี๋ยวไปทั้งพี่เลย แม่นบ่
ผมมีสนอกเชลฐานแล้วผมเจียวแม่นอก บ่อันนี้บ่แกะอันนี้ไปจังซี่
เสื้อฝียังไงวะ
เดี๋ยวพอเดี๋ยวเฝ้า
เอ๊ะมีก็เอาใส่ถุงไหนบ่ ต้องบ่ได้ใส่แล้วล่ะ
เอาใส่หัวใส่หัว
ประวัติศาสตร์เด้อครับผม ต่อมานี่
อู้พี่พี่นั่งพะยา
ใหญ่คักคัก พึ่งพึ่งออกมาแล้วพึ่ง
เห็นแล้วเห็นแล้วอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เอาไม่ยากติ
ปล่อยไปก่อน ยาบ่ยาก็ปล่อยไปก่อน โอ้อย่าหูแนบเด้อพี่ไตอยู่พี่
เด้
นี่นี่นี่ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ไปพ่อแล้วล่ะ
อ่ะยกขึ้นคำหัว ยกขึ้นครึ่งตัวโต
อ๋อนี่ถาดรุดพ่อ ผมถูถาดถาดรุดเลยคุณไง
ขนาดทารุด โดดออกมาเอา นี่นี่ตัวนึงไตอยู่ทั้งพี่
เลย
นั่นนะมือจับอยู่
บ่เห็น
โอ้ตัวอ่อนมันหรอก บ่บินเลย ไปยกขึ้นสูง ประวัติศาสตร์ห้างต่อครับผมพี่น้อง บุกมา ตั้งอยู่กับผืนประวัติศาสตร์ได้สุดจะเอาง่ายเท่านั้นเลย
เดี๋ยวไงเจ้าถอยหนีก่อนหมดเด็
<laughs>
ตอนท้ายเนาะนี่ถอยหนีตอนท้ายเนาะ แย่งกันเข้าบัน
โอ้แท้วะเนี่ย
ออกไปพุ่นเลย
เร็วเร็วเร็ว
ออกไปพุ่นไหม
ถนนก่อนเตี๋ยพอใส่นาฬิกา
ออกไปพุ่น ให้มันหนีจากอันนี้ก็
ใส่นาฬิกา
ให้วันนั้น
โอ้ผมถืออะไรนะนี่ไปครับบอก
บ่อันนี้อันนี้ใช่นี่เอ๊ะเอ๊ะขี่รถ
ผมไปผมขึ้นน้ำพอใส่
เกี่ยวไหม
กล้อง
ถ่ายตัวนี้โอ้ยแต่บักโดนบักนานว่าตรงซื้อไปใส่วะ
เอาพอไทยผมมานี่ โอ้ยไทยเฮ้าลูกลูก มึงไทยวะ ไปทางมุ่นไปทางมุ่น
ประวัติศาสตร์เด้ครับผมพี่น้อง ต่อหั่งนี่เบิ่งหมวกเทียบใส่กับหมวกครับ ใหญ่ซ้ำกระบุงพุ่นละ ลูกเพิ่นมัน พี่น้องเอ้ยครับ เต็มเต็มเลย
บ่ต้องเอาฟิลเตอร์เอาธรรมดาก็ได้
วันนั้น ลูกคือใหญ่เนาะลูกมันใหญ่คักขนาด
มองมือออก ยังว่าตัวสองปี
ใหญ่คักเลยครับผมพี่น้อง
ตัวสองปีแล้วได้นี่
สุดยอดสุดยอด
มื้อนี้มื้อนี้คันพลาดบ่ได้นะคันเอาเมียเฮียน
อืม
ต้องเอาเมียเฮียนเด้
สุดยอด สุดยอดเลยครับผมต่อ
ไอ้สมมาไอ้สมอยากมาเนี่ยเนาะ
ไอ้บ่เฮาบ่บ่ได้เลือกว่าอยู่กลางพรรษาบ่กลางพรรษาบ่ได้เกี่ยวกันเลย
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
บ่ได้เกี่ยวกันเลยนี่กำลังเต็มดีนี่ครับผมแม่ดำบ่ค่อยมี
บ่มีผลครับ
เนี่ยกลางพรรษามันก็ซุ่ม
เดี๋ยวผมทายไอ้ไอ้อ้างไอ้ผมก่อนแป๊บเดียว
มัน มันจะ มันก็สิเป็นตัวดำตัว
ไอ้ต้อมดีเจ้าเจอคอยแท้ เอาไหมเอาไหมปล่อยยังไหมเอ๋บอกยังกันนะ
<laughs> ต้อมไส ต้อมเชียงรายบ่
โอ้ยต้อมหาต้อยแล้ว
ต้อมเชียงรายบ่ ต้อมคนทำมาหากินน่ะ
บ่ครับ
หมอต้อม
เขาหาตัวดีเขาอีกเบื้องเพีย
แม่น
เบื้องเขามาเลี้ยง
ไอ้ต้อมบ่ธรรมดาเด้อ
บ่ครับบ่แม่นคนละต้อม เพียเบื้องเขาไปหามาพูดอ่ะ
อ่า
เขาเขาอ้างเขาเขาอ้างขึ้นเลยเขามันเฮ้ยอ้างหน่อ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 ยอันนี้ก็ไม่ใหญ่ท้องนี่ได้เดี๋ยวได้นะ
ใส่เบิ่งเบิ่งหน้า นี่ ต้อมไอ้อันนั้นน่ะก็เดี๋ยวนี้ลุยป่า
แม่นครับปรากฏกั้ง
ปากข้าง
อ่าเอาปรากฏข้างอยู่ <laughs> ขึ้นขึ้นโบกเด้อต้อมเอ้ยพี่
เด้อ
ผลงาน <laughs> ขึ้นโบกเด้อ ลุยแต่น้ำ <laughs> กินกินปรากฏข้างกินปลาข้าว ปลาปลาสะโดที่ปลาโดปลา
มื้อนี้คุ้มแห้งมื้อนี้
ถือว่าสุดยอดเลยวันนี้ เอาง่ายที่สุดเลยตั้งอยู่พื้น ใหญ่ซ้ำกระบุงกระตา ไม่ธรรมดาเลย
เมื่อยฝีมือบ่เมื่อยฝีมือบ่
โอเคครับผมพี่น้องขอยุติการนำเสนอเพียงแค่นี้เด้อครับผมขอบคุณในไลน์ที่เขามาเบิ่งมาชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ทุลักทุเลเนี่ย
เดี๋ยวบอกเอ๋ไปแก้กินเอาแค่นี้
<laughs> สวัสดีครับ
แค่นี้แก้กินเหรอ